วิธีติดตั้งฟิลคอยล์และใส่ห่วงสปริงซองถ่านเลื่อยวงเดือน Makita และ Maktec สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับสำหรับเลื่อยวงเดือนขนาด เจ็ด นิ้ว Makita ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็น ตัวนี้นะฮะเราได้ทำคลิปซ่อมโดยรวมให้ดูกันไปแล้วนะฮะแล้วล่าสุดก็ได้ทำเป็นคลิปการพันทุ่นให้ดูไปนะฮะแล้วก็ได้สัญญากันไว้ว่าจะทำคลิปวิธีติดตั้งฟิลคอยล์และก็การใส่ห่วงสปริงซองถ่านให้ดูนะฮะซึ่งก็จะได้ดูกันในคลิปนี้เลยนะฮะจากการตรวจเช็คฟิลคอยล์ด้วยมัลติมิเตอร์เนี่ย ในกรณีที่ฟิลคอยล์มันไม่เสียเนี่ยนะฮะเมื่อเราวัดความต้านทานของฟิลคอยล์ทั้งสองชุดเนี่ยความต้านทานจะออกมาเท่ากันแบบนี้นะครับแต่ฟิลคอยล์ตัวนี้นะฮะเนื่องจากมันใช้งานมานานนะฮะตัว cable tie ที่รัดช่วงหัวสายและรัดคอลวดจากโรงงานมาเนี่ยนะฮะมันก็กรอบหมดแล้วนะฮะนะเราก็ต้องมาทำการมัดเชือกนะฮะแทนตัว cable tie นะฮะเพราะว่าไอ้ cable tie ที่เรานำมาใช้กันทั่วไปเนี่ยนะฮะมันไม่ทนเหมือนกับ cable tie ที่มาจากโรงงานนะฮะเพราะฉะนั้นการซ่อมตรงนี้เราใช้วิธีมัดเชือกมันจะทนกว่า cable tie นั่นเองนะฮะการมัดเชือกเราก็มัดตรงคอลวดตรงจุดหัวสายนี้จุดหนึ่งนะฮะแล้วก็เราก็ไปมัดเชือกตรงคอลวดอีกฝั่งหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะฮะสรุปก็คือลวดสองชุดเนี่ยนะฮะเราก็มัด ฝั่งละสี่จุดนะ สองชุดก็เท่ากับแปดจุดนั่นเองที่เราต้องมัดนะฮะ หลังจากมัดเชือกเรียบร้อยแล้วเราก็นำตัวฟินคอยนะฮะมาติดตั้งเข้าไปในเสื้อฟินคอยนะฮะ ตอนติดตั้งต้องประคองให้รูน็อตมันตรงกันแบบพอดีนะฮะมันจะได้ไม่ฝืนก็ใส่น็อตนะฮะ ขันน็อตให้ครบทั้งสองตัวให้แน่นนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมใส่ห่วงสปริงซองถ่านกันนะครับ ตรงนี้เครื่องมือก็คือไขควงปากแบนและก็ไม้ที่คล้ายๆตะเกียบนะหรือจะใช้ตะเกียบก็ได้นะฮะมาบากตรงหัวไม้ให้เป็นแบบปากปลาฉลามนะฮะวิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับก็ใช้ปากของไขควงปากแบนเนี่ยนะฮะจับขอบห่วงฝั่งหนึ่งไปพาดไว้กับร่องของซองถ่านแล้วก็ใช้ไม้ที่เป็นปากฉลามเนี่ยนะดันยืดสปริงไปคล้องซองถ่านไว้นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยฮะจับขอบห่วงฝั่งหนึ่งไปพาดไว้กับร่องของซองถ่านแล้วก็ ใช้ไม้เนี่ยฮะเอาตรงปากฉลามเนี่ยยืดสปริงอีกฝั่งหนึ่งไปคล้องไว้ในซองถ่านนะฮะแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งที่ต้องไปยืดห่วงสปริงเนี่ยต้องใช้เป็นไม้นะฮะห้ามใช้เป็นโลหะนะฮะเพราะจะทำให้ห่วงสปริงเสียหายนะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าใช้พวกโลหะในการดึงยืดสปริงเนี่ยตอนดึงเนี่ยมันคอยจะลื่นหลุดนะฮะเอาละครับแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะวิธีติดตั้งฟินคอยและใส่ห่วงสปริงซองถ่านตามคลิปนี้ใช้ได้กับยี่ห้อ Maktec ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาประกอบนะตรงสวิตช์นะฮะก็สายไฟที่มาจากฟินคอยสองฝั่งเนี่ยนะฮะ ฝั่งนี้จะต่อตรงไปยังสายนิวทรัลที่มาจากปลั๊กนะฮะนี่นะสายฝั่งนี้นะครับ นี้ไม่ควรที่จะบัดกรีนะฮะใช้วิธีพันเอาแบบนี้นะฮะก่อนที่เราจะมาต่อกันเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเอาท่อหดมาสวมไว้ก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็เลื่อนท่อหดมานะฮะแล้วหล่นไฟเพื่อ ให้มันรัดไว้เป็นฉนวนตรงนี้นะครับเอาละครับนี่คือเส้นสายไฟเส้นหนึ่งของ ฟิลคอยล์นะฮะซึ่งมาต่อกับสายนิวตันก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ส่วนสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะฮะที่ต่อหางปลาไว้เนี่ยนะฮะมาต่อรับไฟฝั่งลายจากสวิตช์นั่นเองนะฮะตรงนี้ก็ไม่ยากนะฮะเพราะใช้น็อตเป็นตัวยึดนะฮะเพราะฉะนั้นเราขันคลายน็อตออกมาแล้วก็ต่อหางปลาเข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นแค่นั้นเองนะฮะ ขันให้แน่นทั้งสองฝั่งนะฮะ ของเดิมเข้ามาเนี่ยมีสายส่วนเปลือยจะรู้สึกจะยาวไปหน่อยนะฮะตรงนี้เห็นไหมครับมีสายส่วนที่มันเปลือยอยู่ ช่วงที่ต่อกับขั้วสวิตช์เนี่ยนะเราก็ต้องใช้เทปพันสายไฟพันไว้ฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วกันไว้ก่อนนะฮะมันไม่แตะกันอยู่แล้วนะฮะ เราก็กันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาจัดระเบียบสายไฟให้ลงไปในร่องนะฮะเพื่อให้พ้นจากฝาครอบนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบมือจับ ให้เรียบร้อยนะฮะ ขันน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะฮะตรงนี้นะฮะ เอาละครับขันน็อต ครบเรียบร้อยแล้วก็พร้อมแล้วที่จะประกอบใช้งานต่อไปนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ